เาจะแยกชนขุนตัวนี้ได้เราต้องหูจากเอกับขนคนจื้อน่ะตัวนี้นะซึ่งเขาก็ได้เห็นหูมาแล้วไปก็ตัวนี้เอกำลังสองเท่ากับเอกำลังสองเท่ากับเอลบบีคูณเอบวกบีนะตัวหูสมการตัวสองตัวนี้นะตัวนี้ก็คือเอกับขนคนจื้อจากนั้นเราเบ่งเล็กของเราเนาะที่เขาให้มา ศูนยเราก็จะแปลงเขาเขาพังตัวถึงนี้เนาะตัวถึงนี้อ่ A, เอเนี่ยกัวน,นี้เขาสังเกตง่ายๆเขาสังเกตว่าเอกำลังสองนี้จะเป็นเอกำลังสองอยู่แล้วเมนบอ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอของตัวนี้อยู่แล้วเมนบออย่างเตปบี้เนาะเอาต้องโซบีเข้ามาเขาผ่านเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เอกำลังสองลบสองคูณเอคูณเอหั่สองเนาะ เพื่อผันเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้ก็ได้ a กํลัง2ลบ 2ab เดี๋ยวนี้ b จะเป็น11ส่วน2แล้วเนาะโอเยแต่อะไรบวก11ส่วน2กํลัง2วบ8แต่ว่าอันนี้คือเราผัานเปลี่ยนไปเาบวก b เข้ามาพอแรงบวมี b เราต้องได้ลบ b ออกก่อนอ่าเท่าสูตร ในกรณีนี้ถ้าว่าเขาขัดจอนพวกนอ,อ,กอ้อกขัดจ้อนตัวนี้ลบกันออกตัวนี้ห่างกันจะเท่ากับสมผลตัวเดิมนี้ต่ว่าอันนี้คือเขาผ่านเปลี่ยนครับเป็นเอกพลควรจือเนอะเาะพาไปเลยบได้ขัดจ้อนออกมาเขาก็ได้เปลี่ยนออกไปอีกจะได้ในส่วนนี้ส่วนนี้จะเท่ากับสมผลควรจือตัวทีหนึ่งนี้เนาะ,ะจากนั้นเราก็ได้เอกลบสิบเอห่างสอง ท้งหมดกำลังสองบวก18ลบ1 2 1่สกำลังสอเนาะสวน4เนาะกำลังสองอลงมาก็จะเป็นอย่างนี้ตรงนี้จะบวกให้กับ4จะคูณึ้นถึงนี้เนาะ4คูณึ้นถึงด2เนสลบ1ส่วน4เท่าศ ตัวนี้ลบกันยังเหลือ49ส่วน4เท่า0เราจะเปลี่ยนออกมาอีก49คือ7คูณเเนาะ7กำลัง2อนี่ก็คือ2กำลัง2ก็จะได้ตรงนี้กำลังั้งหมดกำลัง2เท่ 2, า0เดี๋ยวนี้เนาะตัวนี้จะเข้ากับสมการเอกพนนจน์คูณจอตัวที่2นี้เราก็จะได้ แล้วก็ A จะเป็นส่วนนี้เนาะ a จะเป็นส่วนนี้ b ก็จะเป็นตัวนี้นะจะได้ x ลบ11หาร2อลบ7ส่วน2คนูณลบ11หารสอง่เอาจะแยกส่วนคูณออกมาเป็นตังนี้คือ a ลบและ A บวก b เนาะอ่าจะได้้ลบการขัดจอนออกมา x ลบเท่ากับลบ11ลบ7ยังเหลือลบ18ลบ1ิหาร2ก็เหลือลบ9เนาะอ่า สี่สองก็คือลบสิบเอ็ดลบบวกเจ็ดยังเหลือสีนะ่เนาะสี่ก็สี่หันสองยังเหลือลบสองเอาสูตรจากนี้คำถามเขาบอกว่าให้แยกส่วนคูณเดี๋ยวนี้เขาแยกส่วนคูณออกมาเป็นเดี๋ยวนี้ละ,ะส่วนคูณคือคำตอบของการแยกส่วนคูณจากนั้นสองหาค่าของเอ็กอสองหาค่าของ x อ็กเอาส่วนคูณออกมา x อลบสอง คูณ x ลบเเท่าศนะูนเนาะสมผลแยก่วนคูณออกมาตัวนี้เราโซค่าของ x ก็คือเอา่วนคูณที่1.0ส่เ่าศูนวนคูณที่2.0เท่าศนาะก็คือ x ลบ2เท่าศนะ x ลบ9เท่าศนยาะ x เท่ากับ2 x เท่ากับ9นะ่จะผลของสมผลตัวนี้หรือว่าค่าของ x เมน2และก็9าเนาะ คือคำตอบเลขคนนี้ก็ผิด่ท่ทางนี้เนาะขอขอบใจสำหรับผู้ใดที่มาหมักเลขแบบนี้ก็สวยกดไลค์กดติดตามผูเดออ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ขอขอบใจ